เป็นที่ทราบกันว่า Ford และ Volkswagen ได้ร่วมมือกันในการพัฒนารถกระบะขนาดกลาง ซึ่งก็คือ Ford Ranger และ Volkswagen Amarok โดยมี Ford เป็นผู้นำในโครงการนี้ และที่ผ่านมาแม้ว่า Volkswagen จะอยู่ในฐานะพันธมิตรที่เป็นผู้ตาม แต่ก็ออกมาสร้างกระแสเป็นระยะ โดยเฉพาะการปล่อยภาพทีเซอร์ของ All-New Amarok โฉมใหม่ออกมาอย่างเป็นทางการก่อน Ford ด้วยซ้ำ นั่นทำให้ Sascha Thilmany กราฟิกดีไซเนอร์ของ Black Sheep บริษัทผู้จำหน่ายอุปกรณ์เสริมสำหรับ Amarok จากสวิตเซอร์แลนด์ได้ต่อยอดด้วยการสร้างภาพจำลองของ Volkswagen Amarok ที่มาพร้อมกับชุดแต่งอย่างครบครัน คาดว่า Volkswagen จะทำการเปิดตัว All-New Amarok ในปลายปี 2022 ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจากการเปิดตัว All-New Ranger ไปแล้วประมาณ 1 ปี โดยผู้บริหาร Volkswagen ยืนยันว่า รถกระบะรุ่นใหม่นี้จะยังมี DNA ของ Volkswagen อยู่อย่างเต็มเปี่ยม แม้ว่าจะถูกพัฒนาขึ้นมาจากแพลตฟอร์มของ Ford ก็ตาม โดยมีการส่งวิศวกรและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมทำงานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายออกแบบ และวิศวกรรมของ Ford เพื่อให้มั่นใจว่า Amarok จะไม่ใช่เพียงแค่รถกระบะ Ford ที่มีการติดโลโก้ Volkswagen เท่านั้น ชุดแต่งจาก Black Sheep ประกอบด้วย LED Light Bar บนหลังคา ตะขอเกี่ยวสีฟ้าใต้กันชนหน้า โครงเหล็กครอบกระบะท้าย พร้อมเต็นท์บนหลังคา มีการยกสูงช่วงล่างและติดตั้งยางขนาดใหญ่ ในด้านขุมพลัง มีกระแสข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่า Ford อาจจะวางเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V6 Power Stroke ความจุ 3.0 ลิตร ที่นำมาจากรุ่น F150 ซึ่งให้กำลังสูงสุด 248 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร ในขณะที่ขุมพลังปัจจุบันของ Amarok อยู่ที่ 255 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 580 นิวตันเมตร ในขณะที่ Ranger Raptor เวอร์ชันอเมริกา อาจจะมาพร้อมขุมพลังเบนซิน Twin Turbo V6 ขนาด 402 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 563 นิวตันเมตร ที่ได้มาจาก Ford Explorer ST ที่ยังไม่มีการยืนยันว่า รุ่นนี้จะมีการทำตลาดนอกอเมริกาหรือไม่ ภาพจำลองนี้ได้ถูกผู้บริหารของ Volkswagen แชร์ไปในสื่อออนไลน์ต่างๆ เป็นนัยว่าดีไซน์ที่เห็นอาจจะมีความใกล้เคียงกับของจริงอยู่มากพอสมควร พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ